ວ່າສະບາຍດີປີໃໝ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສູ່ຜູ້ສຸຄົນເด้อปีใหม่ปีนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ นี่ก็เป็นมื้อปีใหม่มื้อแรกหรือว่าวันที่ สิบสี่ เมษายนสองแล้วก็แม่แล้วก็น้องชายกำลังสิเดินทางไปที่วัดบ้านคงใหญ่เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว หามุกไปแล้วเนาะเฮาก็สิไปสรงพระอยู่วัดบ้านเฮาเอง ซึ่งการแต่งตัวของเฮาก็สิแต่งตัวแบบว่าใส่สินพระเดียงแพเนาะนุ่งสินเดี๋ยวไปฮอดวัดสิให้เบิ่งว่านุ่งจังใดเนาะแต่ว่าเฮาก็แอบแบบว่า ใส่ให้งานแม่แน่จักหน้อยนึงเนาะโดยที่การที่แม่หิวน้ำกินเป็นแม่ ได้ดอก ไปขี่ไปทา ลองจะขี่รถถีบไปฝ่าไปน้ำลังเนาะไป เออพาแม่ลงเด้อเออเออเอาดิ ไปต่อเฮา เลย บึนบึนบึน <laughs> นี่ บรรยากาศอยู่เมืองโคกเซโดนกะ บ่เทิงกับเงียบสงบแล้วก็บ่เทิงกับคึกคักเนาะ เขาก็กินน้ำแล้วก็ บางคนก็แล้วน้ำเลยเด้มันค่ำแล้ว อ้าว โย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 ่ <laughs> ให้เพิ่นมาแต่วัดเด้อนี่ เนาะอืมช่วงนี้เพิ่นน้ำมันขาดเนาะเพิ่นก็ขายน้ำมันแน่ขายน้ำขี้เหม็นน้ำอ่าฮอดแล้ววัดไตรภูเมืองคงเซโลนพี่น้อง โอ้ยสั่นแท้ๆนี่วัดไตรภูเมืองคงเซโดนเด้อฮอดแล้ว มันถ้า สีใหม่ ไป เจอกับบรรยากาศ ผู้คนคึกคักคึกคืนเนาะมื้อแรกมื้อนี้ มาฮอดก่อนข่อยอีก <laughs> ไป ลงทรงเลยเนาะ ล็อกไว้น้ำรถถีบล็อกได้ นี่ ฝากเงินเนี่ยไปสิบพันอยู่ในมือนี่ แล้วกูบ่ได้ซื้อเงินมา เออแล้ว รถถีบนี่สามารถล็อกได้เนาะอุ้ยหนาเป็นซิวเห็นแจกบ่แจก <laughs> ป้า มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐที่เพิ่น อ่าเพิ่นนั้นว่าได้นำผ้าลงมาให้นำผ้าลงมาหรือว่าเพิ่นว่านิมนต์ผ้าลงมาหดสงฆ์เนาะให้พ่อแม่ประชาชนได้หดสงฆ์ ก็สิมี บรรดาวัยรุ่นแล้วก็ประชาชนเมืองคงเซโดนคนในบ้านเองนี่แหละลงมาสรงผ้านำกันเนาะสองก็อุ้มคันอยู่เบิ่งไหม อ่ะส่งก่อนไหม เออส่งก่อนเลย ไปสิไทยเอาจ้ะพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อน อ่า
คือดังเฮา
มาเบิ่งท่าแม่สรงผ้าเนาะ
กะอิ่มบ่ได้ใส่อิ่มท้องเขา
เฮ้อยากมีคู่จังเลยอ่าไปอีก อีสาละสิ สมัยเดี๋ยวนี้เนาะ
แขนลูกจูงแขนหลานเข้ามา
สมัยสหองนี่บ่มีดอก ปัจจุบันนี่ก็บ่มีคือกัน ສະບາຍດີປີ ໃໝ່ເດີ້ໂຊກ ລາບ ລ່ຳລວຍ
มาทำบุญร่วมสร้าง อ่าสามัคคีกันไว้
ໂຊກດີມີ ໄຊ
คือจังคนแสนห้าพี่น้องเอ้ยตกจากฟากฟ้ากะหุ่มทอนใส่กัน คือดังสายแม่น้ำน้อยใหญ่นาทีท่านไหลลังลงลำเซตั้งแต่เหนือถึงใต้
ໂອ້ ມ່ວນເດ້ ເພິ່ນໃຫ້ພອນມ່ວນອີ່ຫຼີ
จากสายผู้ใกล้ๆลำเซโดนสองปากฟัง ทั้งฝั่งขวาทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งนั่นฝั่งนี้สิโหมท่อนสู่แม่ของ ว่างบวกบุญทั้งเก่งตาดบึงหนองไหลลังลงโฮมกันกระเต็มเดียวนาที่กว้าง บุญกุศลสร้างทั้งปาปังกำบาปเกตเทเล็กกรรมเทหน่อย บุญสิได้ตื่มกันอีแม่เอ้ย
อืม แม่เฒ่าเนาะ เพิ่นก็นั่งเฝ้ากองบุญ มีกองบุญสองกองเด้ออยู่นี่ โอ้ ฝนตกฝนตก บ่แม่น <laughs> คือว่าฝนตกซะดอกว่าแต่มันสงผาอยู่เทิงพู้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีผ้าวันเกิดนำเนาะพี่น้องเนาะ ผ้าวันเกิดอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์นี่แม่นต้นโพธิ์ตั้งแต่สมัยพู้นแหละ คราวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเราพู้นแหละเนาะ ต้นโพธิ์เก่าแก่อายุหลายหลายสิบปีไปจนถึงเกือบเกือบจะร้อยปีเนาะ นี่ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ที่เพิ่น
อ่า
นิมนต์ลงมาให้ประชาชนสรงทุกๆปีเนาะ ทุกๆปีต้องได้มี ต้องได้นิมนต์ลง แล้วก็จะมี อยู่นี่เพิ่นก็ให้จกสลากเนาะ แล้วก็ต่อยอดบุญทำบุญนำเพิ่น เพิ่นมีกองบุญสองกองอยู่นี่เนาะ แล้วก็มีใส่บาตรร้อยแปดอยู่อยู่บ่อนบ่อนนั้นแม่นใส่บาตรร้อยแปดเนาะ บาตรร้อยแปดนี่ก็หมายความว่าขันขันร้อยแปดขันเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรากำเหรียญ สมมุติว่าเรากำเหรียญกำกำใส่จานหั้นนะ ก็เราใส่ครบได้ร้อยแปด ถ้าตรงเป๊ะเป๊ะหั้นถือว่า เออ บุญมี ถ้าว่าบ่ฮอดก็ถือว่าบุญบ่หลาย ถ้าว่าหลายโพดก็เกินไปหั้นนะ เพิ่นก็บอกความหมายประมาณนั้นเนาะ บรรยากาศป้าเบิ่งเห็นสิวแห้งเว้ย แล้วล่ะบ่เด้ส่งอยู่บ่อนพระนางกวักแหน่เด้ เออ ก็มีอยู่พุ่นอีกเนาะ บรรยากาศอยู่วัดเมืองคงเฮามาค่ำแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐก็เลยว่าเลิกเวียกค่ำแหน่ก็มาสรงอยู่วัดตัวเอง แต่ว่าถ้ามื้ออื่นเนาะบุญฮอดจอดถึงสิได้พาไปเลาะสรงพระเก้าวัดในในรอบๆเมืองเมืองคงเซโดนนี่เนาะ แล้วว่าสิไปไสแหน่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม และมีกิจกรรมพิเศษหยังอีกที่ว่างานบุญปีใหม่ลาวเราจะเฮ็ดเนาะก็ถ้าติดตามเนาะ
ลบ
เจอืม คือวัดเมืองคงเซโดนเนาะ
อ่า
อยู่นี่แม่นอารามที่
ชีวิตนับมือสั่น
มี เราได้ประกอบส่วน
คืนวันนับมือเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยปีเดือนนับมือง่ายความตายนับมือจน
ในปัจจัยของ ช่องรูมห้าห้า จากเจ้าของแล้วก็ เอฟซีทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาประกอบส่วนในนี้ก็มี
อายุนับมือจ่อแสนสิงอสิงอขอไว้กะบ่ฟัง
การ อิหยังเกาะ แต้มฝาผนังหั้นนะ
ชีวิตเหมือนน้ำค้างว่างอยู่เทิงใบตอง
งานงานจิตจิตตะ งานศิลปะวัฒนธรรมเนาะ
เปรียบดังฟองทะเลไหลไหลไปบ่มียั้ง
อยู่ในวัด ในอารามแห่ง
เฮานับมือสั่นคือกับนายโคบานปองงัวไปด้วยไม่ทอนมัจจุราชก็ตอนเฮาทางนางเดียว เพื่อเป็นเทนทะเบียนทางระหว่างเมืองเมืองฟ้าเป็นนวาสะพานแก้วบันไดทองเที่ยวไต่
ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่วัดเมืองคงเซโดนเด้อพี่น้องเด้อ พาเลาะแบบ เป็น vlog ไปเลยเนาะ เพิ่นก็ทาสีใหม่ในในอาหารกับใน
เพื่อตั้งใจ น้ำ เอาเจ้าขึ้นสู่สวรรค์
ในโบสถ์ แล้วก็จะมี เขาเจ้าพาลูกหลานเขามาสรงพระเนาะยามแลง
หา
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เด็กน้อยเพิ่นมักได้มาสรงพระนี่มันมักที่สุดแล้วเนาะ
ทางแม่พิเศษ
สรงพระแล้วก็ได้พ่นขี้เหม็นพ่นขี้เหม็นเห็นแล้วก็มือเขาก็สิเป็นสีสีเหลืองหั่นเด้สีเหลืองขี้เหม็นเหลืองทองเนาะแตะกี้สมัยแตะกี้หันถามว่าไผไปสรงพระมือมือบ่เหลืองนี่ถือว่าผู้นั้นบ่ได้บุญตอนยังน้อยเว้ากัน ผู้ใดมือเหลืองหันว่าโอ้อีนี้บุญมีบุญหลายที่ได้พ้นน้ำขี้เหม็นมาให้หมู่เนาะ อืม เพราะว่าในกลุ่มหนึ่งจะมีผู้หนึ่งที่ได้เสียสละเป็นคนคนนั้น คนที่ยอมมือเหลืองว่าซั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้สห้องกะได้พานเอาขี้เหม็นพานเอาเป็นเป็นเป็นพานเป็นพานเอาเนาะบ่ได้พ้นเนาะ แต่อีแม่เพิ่นก็พ้นหน่อยหนึงมือเพิ่นก็เหลืองอยู่ จักเพิ่นแล้วหรือยังไปเดี๋ยวไปส่งนำกัน สองโต
ทรัพย์สมบัติของตนให้ต่อการ ยืนสองแสนปี
มาเดี๋ยวสมองสิไปส่งผ้าต่อเลย
อาจเจริญสุขเจริญพร
ได้ได้รูปหน้าปกให้เนี่ยอะ บ่เป็นวิดีโอเลย ได้ เด้อ เขาส่งเริ่มแต่นี้ไปบ่
เออไปเลย
โดยโดยพะยากโม่อยากหยังกะใส่บาตรใส่ธงนะเพิ่น อันนี้คือรถถีบไฟฟ้าของเราเนาะสมมุติว่าเราบ่ได้ปลดล็อก แต่ว่าเรามาทำการเคลื่อนไหวรถแบบนี้ สัญญาณกันขโมย มันก็จะดังขึ้นแล้วมันก็จะเบรกกระทันหันแบบว่าบ่สามารถให้เอารถไปใช้ได้หั้นนะนี่สองปลดล็อกแล้ว ไปกลับ บางคนเขาก็ยังมีการมาล้างถาดเนาะแล้วก็มาสรงผ้าหดสรงผ้าไปพร้อมๆกันเลย หลายคนที่เขาเจ้ามีถาดของบรรพบุรุษเนาะเขาเจ้าก็มาล้างปีละเทื่อว่าซั่น